นี้เราก็พาทุกท่านนะครับ มาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ผมคือ ร้าน เอ็ม New นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไป พบกับ สวนต้นไม้อีกสวนหนึ่งครับ ที่ มีการปลูกไม้ด่างไม้กระแสนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงเป็น ทั้งร้านอาหารและร้านกาแฟด้วย เอ็ม New Cafe ครับผม ครับแล้วผมก็พาเข้ามาในสวน เอ็ม New นะครับพามาเจ้าของร้านครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
อ่าน้องเฟิร์นนะครับ ก็เนี่ยครับเจ้าของร้านนะครับเขามีหลายธุรกิจนะครับ แอบแอบแอบแพนไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสะพานแดงๆมี น้ำนะครับ ผมอ่าเขามีร้านกาแฟด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูตอนหลังนะครับ ผม อ่าตรงนี้ก็ เป็นโซนของต้นไม้เนาะไม้ประดับของเขานะครับเอ่อมีไม้หลายตัวเลยครับ นี่ก็เป็นพวก อ่าบอนโคโลคาเซียเนาะนี่บอนโคโลคาเซียนะครับ ผมมีตัวนี้เขาชื่ออะไรครับผม อันเนี้ยฮะ
แบ็คโคลอน
Black Coral นะอย่างไซส์เนี้ยขายไหมฮะ
ขายค่ะ
ขายด้วยนะครับเนี่ย
ตอนนี้พันสอง
พันสองครับ Black Coral นะครับ ก็ สูงประมาณ ฟุตฟุตกว่าๆเนาะ
ค่ะ
อ่าฟุตกว่าๆนะครับ ก็ใบก็ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมแล้วนะครับ ผมใบใหญ่กว่าฝ่ามือละ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วครับ ก็ พันสองร้อยบาทถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อนะครับเนาะเฮ้ยบอกเบอร์เลยดีกว่าเนาะ ให้เบอร์ใครดี
เบอร์หนู
อ่าโอเค
ศูนย์แปดแปดค่ะ
ศูนย์แปดแปดครับ
เจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสี่
เก้าหกสี่ศูนย์ค่ะ
เก้าหกสี่ศูนย์นะครับอ่าของร้าน เอ็ม New เขานะครับ ผมก็ ตัวนี้มี Black Coral มีไอ้ตัวนั้นอะไรอะ โคนาคอฟฟี่ปะ
ค่ะน่าจะ
ขายเปล่า
ตอนนี้ยัง
ยังไม่ได้ขายเนาะ นี่ก็ไม่ขายเขาบอก
ค่ะ
แอบถามก่อนนะเดี๋ยว ผมว่าเรามาดูไม้เล็กๆสวยๆกันก่อนนะอย่างนี้ขายไหมครับเนี่ยไอตัว
แสงเงินแสงทอง
อาโกนิมาใช่แสงเงินแสงทองต้นจิ๋วๆ
ค่ะ ต้นละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนาะ ก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะกลางๆนะครับเนาะ นี่กระถางหกนิ้วนะครับ กระถางหกนิ้วนะครับผมอ่าห้าสิบบาทมีอยู่หลายต้นนะครับ เดี๋ยวมีตรงไหนดีเอ่ยอ่ะ อันนี้ เสน่ห์จันทร์ป่าไหมครับเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
ดำโบราณปะ อันนี้บอกของน้าเนาะฝากไว้
ป่าโบราณ ใช่ <chuckles>
<laughs> เขาไม่ได้ขายต้นเบลเลอร์เลยครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยดู ออกหน่อแล้วด้วย สองหน่อด้วยเนี่ย นะครับออกหน่อห่างต้นเลยนะครับต้นนี้อ่า อันนี้มันต้นอะไรครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ
แปลกๆเนาะ
ไม่รู้ชื่อต้นอะไร
เป็นพวก อ่าบอนอโลคาเซียป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจครับผม เดี๋ยวนะ ไอไอเนี้ยไอใบจุดๆเนี่ยเขาเรียกอะไรครับ
อันนั้นรวยไม่เลิก
อย่างเงี้ย นะครับเนาะ ขายปะไอ้รวยไม่เลิก
ขายแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับรวยไม่เลิกนะครับก็ ไม้เก่าไม้โบราณไม้มงคลนะครับผม
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราขยับไปเนาะ มีพวกบอนสี แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ เดี๋ยวฝนตกมามันก็จะงามเองตามฤดูกาลนะครับเนี่ยเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
อันนั้นนางไหมค่ะ
นางใหม่นะครับ ขายเป้า
ขายค่ะ
เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยเนาะนางใหม่มีแปดร้อยนะครับนี่บอนสีมีหลายตัวมีฮกหลง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลัวพูดผิดบางทีสีคล้ายกัน
โลร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วอันนี้เป็นโพ กวักโพทอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่ก็มีมีสองสามหัวนะครับสองสามต้นนะครับ
ใช่
นี่ครับอยู่ในนี้สองสามต้น อันนี้ขายต้นเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบเหมือนกันเนาะอันแดงๆนี่
นี่เป็นจอมทัพ
เออว่าจะถามมันเหมือนจอมทัพ มันคือจอมทัพ
มีรูป
ก้านมันจะดำๆเนาะ อ๋อมันแสดงว่ามีหัวสิ
ค่ะ น่าจะมี
มีลูกด้วยนะครับอันนี้เท่าไหร่อ่ะเออ
อันนี้แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบนะครับเนาะ นี่นี่นี่อ่าไอหงใช่ไหมครับเนี่ย
อันนั้นหงเหินค่ะ
หงเหินใช่ไหมครับ อ่าหงเหินก็มีนะครับมีไก่นะครับเนาะ ไก่นี่ขึ้นกล้องมากครับผม ไก่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไก่อันนี้ปล่อยหกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบมีลูกด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยว ปึ๊บเนี่ยเขามีต้นเล็กอยู่ข้างล่างนะครับผมอ่าแล้วมี ยิบยิบย่อยๆนะครับเนาะ อ่าไอ้นี่อะไรเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไร ชื่ออะไร
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
<laughs> ดูใบสวยดี ไอ้ขาวๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้ดอนเจดี
ดอนเจดีใช่ไหมครับเนี่ย มีหลายตัวนะครับท่านใดสนใจโทรมาสอบถามก็ได้ครับ
ก็มีบอนสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อันนี้อะไรครับเนี่ยเนี่ย
อันนั้น น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าปีกกินนารีหรือเปล่า
อืม <laughs> พี่ดูครับแม่ค้าเปิดร้านกาแฟจนลืมนะครับ ลืมบอนตัวเองนะครับจำไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็เป็นจอมทัพเหมือนกัน
ลูก ลูกของจอมทัพเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ ไอ้นู่นน่ะขายไหมเนี่ย แอบแวบเห็น อันเนี้ย เอ่อต้นใหญ่เลยครับผมกอเบลเลอร์เลย
อันนี้สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าตัวของ
ตอนแรกยังไม่ติดแดงเท่าไหร่
ชายชนนะครับเนาะอ่าชายชนหลอดใหม่นะครับเห็นไหม
ใช่ค่ะ
แดงแดงออกมาแล้วนะครับผมอ่าน้องยังไม่กลางออกหมดนะครับ ชายชนแล้วก็มี เสน่ห์จันทร์อ่า เสน่ห์จันทร์นาคนะครับเนาะต้นนี้สีน้ำตาลทั้งต้นเลยนะครับผม ปึ๊บขายไหมเอ่ย
ขายค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
แต่ยังไม่รู้ราคา
ขายจำราคาไม่ได้เพราะว่า คนตั้งราคาไปทำงานนะครับผมก็โทรมาสอบถามได้ครับท่านใดสนใจนะครับ เสน่ห์จันทร์นาคครับนาคแท้ๆครับ อ่านี่นี่มีด้วยเนี่ยไม้ฟอกอากาศ เอ่อไทคอนเนาะมอนสเตอร่าไทคอน อืม หูชิดใช่ไหมครับเนี่ย ปึ๊บนี่ ดูใบ ใบเบลเลอร์เลยนะครับผม อยู่ในตะกร้านะครับอันนี้ขายไหมเอ่ย
อันนี้ยังไม่ขาย
นี่ยังไม่ขายเนาะรอหั่นเองใช่ไหมล่ะเนี่ย
ค่ะ
อ่านี่นี่นี่ผมว่าตรงนี้เขาขายไอ้พวกเนี้ย ซิงโกเนียมนะครับ อันนี้พิงค์สปอต
อันนี้สามร้อยห้า
โอ้ สามร้อยห้าสิบเมื่อก่อนผมซื้อ โคตรแพงเลย แพงมากนะครับเมื่อก่อน อันนี้นะครับซิงโกเนียมพิงค์สปอตนะครับ มีหลายกระถางนะครับ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ เอ่อ ไอตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ภูราชินีหินอ่อน
ภูราชินีหินอ่อนนะครับเนาะ อันนี้ขายเปล่า
สองร้อยค่ะ
โอ้ย ข้ออย่างใหญ่อะครับ ขาวจั๊วครับ ขาวจั๊วครับ ลายนี้สวยครับ ลายนี้สวยแนะนำครับ ลายนี้สวยจริง นะครับผม ลายนี้สวยจริงครับผม นี่ก็เป็นตระกูลค้าเนาะ มีหลายตัวค้าโดยมากก็เท่าไหร่แปดสิบบาทเหรอหรือเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ถ้าเป็นอันเล็กเนี่ยแปดสิบ
อันเล็กในแปดสิบบาท
อันนี้สองร้อย
อันนี้สองร้อยเขาเรียกอะไร มาลายแคะ
ใช่ค่ะ
มาลายแคะนะครับผม อ่า อันนี้พลอยไพลินไหม
ไม่แน่ใจ
<laughs> แม่ค้าไม่แน่ใจนะครับ
<chuckles>
ไม่แน่ใจว่าพลอยไพลินหรือเปล่านะครับ นี่นี่เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน ค้าผมก็ชอบนะฮะ
อ๋อเนี่ยใช่ใช่พลอยไพลิน
พลอยไพลินนะครับเนาะ แล้วก็มีนี่ฟิโลใบมะละกอเนาะ ใช่ไหม
ใช่
มะละกอเขียวเนาะ โหวันนั้นจะไปซื้อมะละกอทองกลัวครับ
<chuckles>
มันช้ำ <laughs> ช้ำง่ายโอ้ย นี่ อันนี้คืออัญมณีสามสีนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อัญมณีสามสีนะครับ ฤดูหนาวสภาพจะเป็นแบบนี้ครับผม ถ้าไม่เลี้ยงในตู้อบเรียบร้อยครับผม ทิ้งใบนะครับ แล้วก็เสียนะครับ นี่ ต้นนี้ให้เลขนะครับ ม้วน นี่ สีจัดนะครับ มีใบเดียวม้วนด้วยครับ สภาพนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าเขาบอกว่าถ้ามันออกดอกแล้วมันจะเอ่อยอดมันจะเล็กนะครับ ก็ คือไปดูของพี่เขานะครับ ของของช่อง อุไรสวนไม้มงคลเขาบอกให้ถอนอย่าตัด
อืม
ถอนเลยครับต้องเอามือจับต้นไว้
สองดอก
แล้วก็ชากปึ๊ก ดอกทั้งก้านนะครับ ออกปุ๊บแล้วยอดมันจะไม่
ค่ะ
ยอดมันจะดันขึ้นได้ดีนะมันจะไม่เสียฟอร์มนะฮะ อ่า ตัวนี้ นี่ก็พวกค้าโมโสโมเสกอะไรก็มีนะฮะ แล้วก็นี่ จันขาว นี่ ช่วงก่อนร้อนแรงมากตอนนี้
อืม
ทำไมมัน โดนแดดแรงใช่ไหม <laughs> สแลนสแลนโบตรงนี้ครับผมสแลนโบครับผม นะครับผมจันขาวนี้ขายพันสองนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นราคาเดิมราคาใหม่แปดร้อย
ราคาเดิม อันใหม่แปดร้อยโอเค
<chuckles>
อันนี้พัดโบกเนาะ
ค่ะ
พัดโบกสีทองโอ้นี่ สีเหลืองเชียราคาเท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโอ้ราคาเบาแล้วเนี่ยแล้วต้นเล็กเหรอฮะ
ต้นเล็กร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโอ้จับต้องได้นะครับผมราคานี้ก็นี่พวกนี้เป็นพวก เสน่ห์จันทร์โกเมนไหม
ใช่ค่ะ
โกเมนขายไหมเอ่ย
ต้นละร้อย
ต้นละร้อยต้นเล็กต้นใหญ่นี่ร้อยหมดเหรอครับ
ต้นเล็กห้าสิบบาท
ต้นเล็กห้าสิบบาท ต้นใหญ่ก็ร้อยร้อยนะครับ ก็ท่านใดยังไม่มีครับ ก็ลองมาสอบถามดูได้นะครับ แล้วนี่เป็น เอ่อดำ
ค่ะ
เสน่ห์จันทร์ดำ
ร้อยห้าสิบ
ดำใหม่ดำบ้านนะครับเนาะร้อยห้าสิบได้อยู่นะ นี่ร้อยห้าสิบไม่เล็กนะครับ ร้อยห้าสิบไม่เล็กนะครับผม อ่า แต่ว่า สีด้วยแสงนะครับ มัน ด้วยการเลี้ยงนะครับ ก็ลองไปปรับให้มัน ถ้าใครซื้อไปก็ปรับให้มันเหมาะสมกับแสงนิดนึงครับ มันก็จะพรางแสงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเขาก็จะสวยขึ้นแล้วนะครับผม โคนใหญ่นะครับ ส่วนมากผมเน้นโคนครับ โคนใหญ่ๆเนี่ย ขนาดเน่าก็ยังเลาะ <laughs> ยังยังฟื้นได้นะครับผม อ่า แต่ถ้าเป็นพวกโคนเล็กๆอาจจะมีปัญหาหน่อยนึงนะครับผมก็เดี๋ยว นี่ผมเห็นมีเนี่ยไม้ในตำนานผมเหมือนกันเนี่ย นี่ กวัก มรกตดำนะครับผม กวักมรกตดำต้นนี้ขายไหมนะครับไอ้สองต้นเนี่ยฮะ
ขายค่ะ
อุ้ยนี่สวยเนาะ ทำไมใบเป็นสีเงี้ยครับ
อืมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โดนแดดหรือเปล่า
<laughs> สวยดีมันเป็นมันเป็นแบบมีเขาเรียกว่ามีสีผสมอะเนาะ
ค่ะ
อันนี้ขายต้นเท่าไหร่เอ่ยเนี่ยเบอร์เลอร์เลย
อันนี้กระถางละพันสองค่ะ
พันสองเนาะอันนี้ก็พันสองอันนี้ก็พันสองนะครับผมนี่ดูดิ
ค่ะ
มันแทงออกมาเยอะเลยนะครับผมเนี่ยแทงแทงใหม่เยอะนะครับอ่าไม้ต้นนี้ค่อนข้างเจริญดีนะครับ ตัวเนี้ย โขดเนี่ยโหโชว์โขดด้วย นึกว่าเป็นไออะไรนะ ชวนชม <laughs> อ่านะครับผมอ่ะมีตรงไหนแนะนำอีกไหมครับ นี่นี่มันต้นอะไรเนี่ยฮะ เป็นดิเฟนบาเกียตัวเนี้ยเป็นพันธุ์อะไรนะ
หรือเปล่า
ใช่เทพนิมิตไหมฮะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
<laughs> น่าจะแม่ค้าไม่มั่นใจนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ก็มีหลายตัวนะครับ พวกตระกูลไม้ใบไม้เอ่อมงคลนะครับ ลองดูท่านใดรู้ก็ ช่วยเม้นใต้เม้นใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม ชื่อเยอะเหลือเกิน ใบสีเงินบ้างอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเยอะเลย นะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นเหมือนพวก คล้ายๆเขียวหมื่นปีไหมฮะ
ค่ะ
อีกชื่อหนึ่งมันเรียกชื่ออะไรจำไม่ได้อะชื่อเพราะๆอะฮะ อันนี้ ใบและต้นเหรอครับเนี่ย <laughs> อันนี้ชำเนาะ เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
น่าจะค่ะ
แทงมาใหม่เนี่ยเนี่ยแทง ยอดละใบยอดละใบนะครับ มีหนอนกินไปด้วยหนึ่งใบนะครับผมอ่าอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยสวยสวยอุดมทรัพย์ไหม
<laughs> ใช่ค่ะอุดม
นี่อุดมทรัพย์สองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตามป้ายเนาะสองร้อยห้าสิบนะครับเนาะ อันนี้มันใช่ หลักทรัพย์ไหม
ไม่แน่
อันนี้นี่นี่ต้นเนี้ยครับ
น่าจะใช่นะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะสีจะคล้ายๆกันครับคล้ายๆหลักทรัพย์เลยนะฮะ อ้าวบอกว่าขายปุ๊บไอ้นู้นก็ขายเหมือนกันนะครับผม งงมากครับสายอาโกครับเอ่อ ท่านใดรู้ก็มาช่วยบอกด้วยนะครับ ตอนนี้ครับแม่ค้าเลี้ยงจนลืม นี่ก็สวยนะครับ เนี่ย เป็นเขียวสีเขียวสีเงินสลับกันนะครับผม ปุ๊บก็มี Super Red ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าขายอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ส่วนมากผมชอบดูอาโกครับ แต่ว่าผมเลี้ยงเองก็เย็นครับช่วงนี้ช่วงช่วงหนาวครับ มันจะไม่สวย นะครับ ถ้าต้นไหนไว้ในที่บังลมได้มันจะสวยครับ โหนี่สวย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  อันนี้มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน เออแต่เนี้ยอัญมณีพวกอัญมณีแดงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อัญมณีสีแดงร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ
แอบเห็นราคาอยู่นะครับเนี่ยร้อยห้าสิบบาทเนี่ย นะครับ สวยๆเลย นะฮะนู่นล่ะไอ้ตัวเนี้ยไอ้เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ขาวบ้านนี้เลี้ยงเสน่ห์จันทร์ขาวได้อวบอ้วนเตี้ยมากเลยนะครับผม ใบก็เริ่มจะกัดสีลายๆไกลๆไปนะครับผม อันนี้ขายไหมเอ่ย
ยังไม่ขาย
ยังไม่ขายเนาะอ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็สวยนะเนี่ยคันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อันนี้
เป็นภูแนบไหมหรือเป็นไม่ใช่ดิ
ใช่ค่ะภูแนบ
ภูแนบเหรอ
ภูแนบหัวใจ
ภูแนบหัวใจเนาะอันนี้แพงไหมเอ่ย
อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ ค่ะ
ทั้งตอนี่นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่เล็กนะครับ
มันจะยาว
เบลเลอร์เลยครับ ใบเกือบเท่าฝ่ามือแล้วนะครับผม ใบเกือบเท่าฝ่ามือครับ ไม่เท่าไหร่นะครับมันเลื้อยไปอีกครับ <laughs> ไม่ ช่วยช่วยวางหน่อยครับกลัวหัก <laughs> กลัวหักนะครับเนี่ยไม่เล็กนะครับผมเนี่ยเนี่ยดูโห ภูแนบหัวใจนะครับสวยๆผมว่ามันลายมันสวยนะ แล้วก็ราคาก็เออดีดีแล้วครับเมื่อก่อนแพงเนาะ เนี่ยอันนี้แหละครับบาซินสองสีไหมครับ
ค่ะ
ตัวนี้บาซินสองสีเนาะขายเท่าไหร่เอ่ยกระถาง
หนึ่งร้อย ค่ะ
หนึ่งร้อยนะครับโอ้เบาๆนะครับ มีอะไรนี่ออมเพชรนะครับผม ออมเพชรขายเท่าไหร่ครับ
ออมเพชรก็ หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยแล้วก็จะมีตัวงาช้างเนาะ
งาช้างค่ะ
งาช้างเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราชินีเหรอครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับนะ นี่อันนี้เขาต้องไหลขาวในสวนเขาก็ต้องรอไว้ตัดแน่เลยครับเนี่ยสังเกตนะครับเพื่อนๆ แสงอาจจะย้อนอะไรหน่อยนะครับมืดหน่อยนะครับเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเป็นสแลนแคคตัสเขาเราแสงมัน แสงมันโดดนะครับต้องต้องไปอยู่ฝั่งนู้นถึงจะเห็นเนี่ยครับโอ้โหไหลขาวเขา เขารอวันที่ซิงโกเนียนกลับมาครับเขาจะตัดให้ยับเลยนะครับเนี่ย แต่เนี้ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยอันนี้มันเป็นราชินียอดมันหรือว่ามันเป็นยักษ์
ยักษ์ เป็นยอดมันเอามาชำ
อ๋อยอดมันจากต้นปกติปกตินะครับเนาะ อันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ปล่อยค่ะ
อันนี้ไม่ได้ขายเนาะจะเก็บไว้เลื้อยเองใช่ไหมล่ะ
ใช่
อันนี้มันเป็นระเบิดไหมครับพูระเบิดไหม
ใช่ค่ะ
ระเบิดเนาะ อืม สวยๆนะครับผม อ่ะ แล้วไอเนี้ยเมื่อกี้พิงสปอตเมื่อกี้ก็อันนู้นตรงนู้นขายสามห้าเนาะ
ค่ะ เท่ากัน
อันนี้ก็ขายสามห้านะครับตัว ออมชมพูธรรมดานะครับ
อันนั้น สี่ร้อย ค่ะ
เนี่ยสี่ร้อยใช่ไหมครับอ่าตัวนี้สี่ร้อยนะครับผมอ่า
ค่ะ
นึกว่ากอนี้สี่ร้อยครับผม
<chuckles> ตัวนี้ไม่ได้ขาย <chuckles>
อันนี้อันนี้สปอต มีมิ้วไหมฮะเนี่ยอยู่ข้างในเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นกอของพิงสปอตเขานะครับโอ้ผมไม่รู้จะ ปรับแสงไงนะครับเพราะว่า ข้างนอกมันจ้ากว่านะครับนี่ก็พวกติด marble นะครับเนาะ เมื่อก่อนก็ตามหากันให้ควักเลยนะครับผม อ่ามีไอ้นี้ด้วยเขาเรียกออมชมพูญี่ปุ่นหรือออมชมพูอะไรนะครับออมนาค
ออมชม ออมนาคแดง
ออมนาคแดงนะอ๋อนี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ สองร้อย ค่ะ
สองร้อยเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อมันก็โอเคอยู่นะราคานะ สวยๆเลยครับ ออมนาคแดงสวยๆครับ สองร้อยบาทนะครับผม แล้วพวก เอ่อ ไอ้นี่นะฮะ ตัวไหลชมพูไหมครับ ตัวนี้เป็นสเปซไหม ไม่ใช่ ไหลเฉยๆ
ค่ะไหน
ไหลชมพูเฉยๆใช่ไหมครับ เงินไหลมาชมพูเนาะ ขายไหมเอ่ย
ยัง
ยังไม่ได้ขายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรา เนี่ย เนี่ย คิดถึงวันที่ อ่า เงินไหลมาด่างขาวแพงครับ สวยๆเลยครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้เหลือใบละไม่เท่าไหร่ครับ เมื่อก่อนโห ผมเคยขายแพงๆก็ ใบเกือบพันก็มีครับผม อ่ะ นี่ก็มีนะครับ เพราะผมรู้จักร้านเขาเพราะว่าเขาขายลายเหลืองนี่แหละครับ ใบเบลเลอร์ครับ ใหญ่กว่ามือผมครับตอนนี้ ใหญ่กว่ามือผม ลายนี้สวย รอแค่มันสีเข้มเฉย โอ้โห บางมือผมมิด มือก็ไม่เล็กแล้วเนี่ย เอ่อ มีต้นไหนแนะนำอีกครับ
อืม
นี่ อ่า นี่ เขาขาย
แปดร้อย
เอ่อแปดร้อยนะครับ ไหลเหลือง หนึ่งใบ ที่แทงหลอดแล้วนะครับ อ่า เขาจะขายหนึ่งใบที่แทงหลอดแล้ว ต้นละแปดร้อยนะครับ อันนี้ออกมาสองใบแล้วนะครับ ต้นนี้สองใบ ยอดใหม่เนี่ยเป็นสีนี้นะครับ แปดร้อยเนาะ
ค่ะ
ถางละแปดร้อย นะฮะ แปดร้อยนะครับเนี่ย แปดร้อย ก็ อันนี้ อันนี้ก็แทง แทงหลอดแล้วนะฮะ แปดร้อยบาทนะครับผม อืม ราคาก็ได้อยู่นะครับผม แล้วก็มีนี่ มิ้ลค์คอนเฟตติเนี่ยครับ จำหน่ายไหมเอ่ย
อืมยังค่ะ
ยังไม่ได้จำหน่ายเนาะครับ อ่ะ เราข้ามไปเลย ปึ๊บ ข้ามมานี่ <laughs> ผมจะตามเสน่ห์จันทร์นะครับ อันนี้ขายไหมครับเนี่ย
ยังไม่ได้ปล่อยค่ะ
ต้นใหญ่ไม่ได้ขายเนาะ มีต้นเล็กใช่ไหมครับ
มีต้นเล็ก
อ่ะ เดี๋ยวต้นเล็กต้นนี้ยังไงเอ่ย
อันนี้สี่พัน
สี่พันบาทมีกี่ใบเนี่ย สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้าใบเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ไม่เล็กนะครับ อ่า สี่พันบาท ช่วงนี้ราคาเขาลงนะครับ ก็ใครเก็บได้ก็เก็บ เพราะตัวนี้มันเป็น ไม้ที่ เนี่ยครับ โคนมันโตขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่า โคนมันโตขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้มันเสน่ห์จันทร์อะไรครับเนี่ย
อืมไม่แน่
ไม่แน่ใจเนาะ ไม่เป็นไรครับ ไม่แน่ใจเนาะ ผมเห็นมันมีอันนี้อีก อันนี้ อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนาะ เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกเท่าไหร่
ห้าร้อย
ใช่เหรอ สามพันเปล่า ไอ้ตัวนี้มันสี่พันไหม ไอ้นี้มันดาวน้อย มันดาวนะครับ แต่ดาวน้อยเนี่ย เนี่ยเนี่ย ก้านมันลายครับ นะครับ อ่า มันมีลายอยู่จางๆนะครับผม อ่า เป็นประกายดาวที่ดาวน้อยนะฮะ เขียวเยอะโตไวนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวพ่อค้ากลับมาเคลียร์ นะฮะ แล้วมีตัวไหนที่จำหน่ายไหมครับ พวกเบอร์มาร์ก
เออมา
อันนี้เป็นตัว compact เนาะ
ใช่ค่ะ
compact ขายอยู่เท่าไหร่เนี่ยครับ
อันนี้ขายอยู่แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยบาท ได้อยู่นะครับ เพราะว่าด่างเกือบทุกใบแล้วครับเนี่ย นี่ compact มี อันนี้ตัวเป็นตัวใหญ่ไหมครับ หรือเป็น compact
อันนี้น่าจะตัวใหญ่
<laughs> ไม่แน่ใจนะฮะ แต่นู้นใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้ขายไหมครับพวกเนี้ยไซส์พวกเนี้ย ตรงไหนขายฮะ
นี่
อะไรนะครับ
นี่นะคะ
ไม่แน่ใจ รอ รอเจ้าของตัวจริงกลับมาจากทำงานนะครับ อ่า นี่สวยๆนะครับ ก็ผมว่าตอนนี้คือ ตัวเบอร์มาร์กเบอร์มาร์กแล้วแต่เบอร์รี่มาร์กอะไรใครจะเรียกไงผมก็ไม่รู้ครับ ก็คือไอฟิโลด่างนะครับผม นะฮะ ที่คล้ายๆไอ เอ่อ ขายไอ้ก้านส้มนะครับเนาะตัวเนี้ย ผมว่าราคามันลงมาเยอะนะครับ ก็ใครยังไม่มีก็ เก็บเลี้ยงได้นะครับ เพราะว่าไม่แน่มันอาจจะกลับมาอีกรอบนะครับสำหรับราคา โอ้โห ผมจะหมุนกระถางเขา กระถางหนัก นี่ สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย สวยนะครับ ลายสวยๆเลยครับสำหรับแม่นี้ผมว่าสวยครับ แต่อย่างนี้ไม่ไหวครับ มันเยอะไป ไอ้นี่สำหรับผมก็ผมก็ว่าเยอะไปครับ ผมแค่เนี้ย พอละสวย นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมพาไป ดูอีกต้นหนึ่ง ส่วนส่วนนี้ส่วนนี้ของกำลังมา ของกำลังมาครับ อโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองนะครับผม มีต้นไหนขายบ้างนะครับ เนี่ย
อืมต้นนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้อยู่ใกล้ๆกันน่ะ มันไม่ใช่หูช้างด่างเหลืองนะครับ มันเป็นช้างขาว นะครับ เจ้าของเขาแจ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ก็กำลังออกลูกครับ ก็รอลุ้นนะครับ ว่ามันจะกัดขาวเยอะเมื่อไหร่นะฮะ นี่ก็มาดูกันนะครับ แต่ส่วนนี้เป็นช้างเหลือง ที่สีไปเหมือนช้างขาว งงไปหมดแล้วนะครับผม อันนู้นนะ ทองอลามเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อเขียวเขาผสมเยอะหน่อยครับต้นนี้ สูงสัก จากปากกระถางนะฮะ ปากกระถางสูงขึ้นมา ศอกหนึ่งก็คือห้าสิบเซน จากนี้นะฮะ จากนี้ไม่ใช่จากดินนะครับ ลงดินไปอีกสิบเซน ถ้าจากโคนเนี่ย อาจจะมีถึงหกสิบเซนนะครับต้นนี้นะฮะเนี่ยประมาณหกสิบเซน ขายอยู่เท่าไหร่นะฮะ
แปดพัน
แปดพันบาท ไม้สี่ใบหนึ่งหลอด หนึ่งสองสามสี่ใบนะครับ แล้วก็อันนี้หลอดใหม่นะครับหลอดกลางนะครับเนาะ อ่าสี่ใบหนึ่งหลอด นะครับอ่า สังเกตนะครับอ่าสี่ใบติดหลอด ฝั่งนี้เขาเหมือนจะติดเขียวเนาะแต่ฝั่งนู้นอะออกฝั่งนู้นจะเป็นติดด่างนะครับเนาะอ่า ปึ๊บนี่ก็มีโอกิเนาะอันนี้เก็บไว้ทำพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่ กระดาษ บอนกระดาษด่างขาวครับเนี่ยลายประมาณนี้ครับ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นเปื่อยครับ อย่างเงี้ยโตไวครับแล้วก็เดี๋ยวเขาไปบิดลายเพราะว่าเนื่องจาก โคนเขาติดลายขาวมาไงก็ เดี๋ยวเดินได้นะครับอันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทไม่เล็กนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทนี่ไม่เล็กนะจ๊ะกระถาง กระถางแปดเนาะ ใช่ไหมหกหรือแปดนิ้ว
น่าจะแปด
แปดนิ้วใช่ไหมครับอ่า ไม่เล็กนะครับเบลเลอร์เลยแล้วมาถึงหูช้างด่างเหลือง ต้นนี้ นี่ ลายนี้นะครับ ลายนี้นะครับนี่ อ่าต้นนี้ขายอยู่เท่าไหร่นะครับหลอด
สี่ สี่พันห้า
สี่พันห้า หลอดใหม่กำลังจะมานะครับอันนี้ท้องแล้วนะครับท้องแล้ว หลอดใหม่กำลังจะมานะครับผม ก้านก็ด่างได้อยู่นะครับ สี่พันห้า มาต้นนี้มีอีกต้นนึงหูช้างด่างเหลืองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่นะครับ
สามพันห้า
สามพันห้าเนาะสูงเท่าๆกันนะครับผมอ่า อันนี้เป็นโอกิเหรอครับเนี่ยตัวเนี้ย หรือบอล
มีบอนกระดาษ
<laughs> ไม่รู้ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นลายเหมือนโอกินะครับเนี่ยเพราะว่าข้างๆมันเป็นโอกิมาด้วยนะฮะมีตรงไหน จำหน่ายอีกไหมเอ่ย ไอ้ต้นนี้ไงเนี่ยผมเห็นตอนแรกมันสวยๆผมถามเขามาก่อน เนี่ยขายปะ กระดาษขาวอะ
นี้ยังค่ะ
ยังไม่ขายเนาะเจ้าของห่วงมันสวยครับ สวยอยู่นะครับผมอ่า อ่ะครับเนี่ยเดี๋ยวเราพามาดูสิ่งที่เมื่อก่อนผมซื้อแพงมากครับผม โคโลคาเซียนะครับฟาโลมาสนะครับผมตัวนี้ <laughs> ราคาวันนี้เหลือกี่บาทครับผม
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทครับผม งอกแล้วไม่ต้องลุ้นนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปชำเองนะครับเขาทำให้งอกแล้วนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับผม อันนี้เป็นข้อเนาะ
ใช่ค่ะ
ชำข้อนะครับสามร้อยห้าสิบบาทมีหลายต้นนะครับผมใครยังไม่มีฟาโลสนใจก็ ตรงนี้ได้นะครับผม
นี้จะเป็นปลายอะไร
ส่วนตัวนี้เป็นปลายไหลฟาโลนะครับเนาะ ปลายไหลฟาโลนี่เปิดราคาไว้ที่
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นไม้ปลายไหลนะครับแต่ว่าเพาะชุดเดียวกับตัวข้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าคนละเรื่องเลยนะครับ ปลายไหล สูงมาสัก ยี่สิบกว่าเซนนะครับผม ข้อยังขึ้นมานิดเดียวอยู่เลย <laughs> ใบก็ต่างขนาดก็ต่างครับก็อันนี้ครับความแตกต่างของ ปลายไหลกับข้อนะครับก็แล้วแต่เพื่อนพิจารณากันนะครับก็ วันนี้นะครับผมน้องทอมช่องสามทีพี่น้องก็ ขอฝากสวน เอ็ม New นะครับเนาะ ทางสวนมีอะไรจะฝากเพิ่มไหมครับผม อ่ะ
อ่าจะมีฝากร้านข้าวแล้วก็ร้านกาแฟนะคะ เป็นของ เอ็ม New Cafe
ครับผมมาชิมไปแล้วก็รสชาติสุดยอดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าร้านเป็นยังไงครับผม อ่านี่นะครับสำหรับ ร้าน M New Cafe and Restaurant นะครับก็เป็นร้านกาแฟนะครับ มีนี่ด้วยครับเขาเรียกอะไรนะ สระน้ำสี มรกตนะครับผม นะครับผมก็ ท่านใดอยากชมเอ่อพวกบอนโคโลคาเซียครับก็เขามีปลูกประดับไว้นะครับ บริเวณรอบร้านนะครับผมนี่ครับ นู่นครับก็โซนนู้นจะเป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านข้าวนะครับก็ มีทั้งพวกอโลคาเซียปลูกด้วยครับพวกบอนกระดาษหูช้างแล้วก็เป็นพวก เอ่อตัวเพชรเจ็ดสีนะครับก็ ท่านใดสนใจก็แวะมาเที่ยวแวะมาชมแวะมาชิมนะครับสำหรับวันนี้ผมน้องทอมแห่งช่องสามทีพี่น้องก็ขอ กราบสวัสดีครับสวัสดีครับ